เอาสักห้ามัดเลยไหมลูก
เดี๋ยวป้า เมื่อกี้เพื่อนหนูถามว่ามัดละเท่าไหร่
โอ้ยลูกมัดละเท่าไหร่เดี๋ยวไม่สำคัญหรอกให้อร่อยก็พอเนอะเอาห้ามัดเลยนะ ทั้งหมด ห้าร้อยบาทจ้ะลูก ข้าวต้มมัดจ้ะข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยเลยจ้า ร้อนๆใหม่ๆเลยนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะขนมไทยอร่อยอร่อยช่วยอุดหนุนป้าหน่อยนะจ๊ะ ข้าวต้มมัดจ้ะข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยมีไส้เผือกไส้กล้วยด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ยบีม ฉันลืมไปเลย ยังทำงานที่คุณออมสั่งไม่เสร็จ
เอ้า เดี๋ยวก็โดนด่าหรอก คุณออมเขายิ่งไวทองอยู่ด้วย
เธอช่วยฉันทำงานหน่อยสินะนะบีมนะ
อ่า ก็ได้ก็ได้
เย้ เดี๋ยวฉันเลี้ยงขนม
อ่ะ พูดแล้วนะ
เอ๊ะ
ข้าวต้มมัดจ้ะข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยจ้า
นั่นมันข้าวต้มมัดที่ฉันชอบนี่ แวะซื้อแป๊บหนึ่งนะบีม
เดี๋ยวก็เข้างานสายหรอก
เอาน่ะแป๊บเดียวเอง
เอ้า รอฉันด้วยสิ
ข้าวต้มมัดจ้ะข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยข้าวต้มมัดไหมหนูกำลังร้อนๆเลยอันนี้ไส้เผือกอันนี้ไส้กล้วย
ขายมัดเท่าไหร่คะป้า
นี่นี่เอาไส้กล้วยไหมกล้วยของป้านั้นเน้นเน้นเลยอร่อยอร่อยเอาสักห้ามัดเลยไหมลูก
เดี๋ยวป้า เมื่อกี้เพื่อนหนูถามว่ามัดละเท่าไหร่
โอ้ยลูกมัดละเท่าไหร่เดี๋ยวไม่สำคัญหรอกให้อร่อยก็พอเนอะเอาห้ามัดเลยนะ
นี่ป้า ไม่ได้ยินที่ถามเหรอ
บีม ไม่เป็นไร แค่ห้ามัด ฉันซื้อไหวอยู่แล้ว
เธอก็เป็นแบบนี้ตลอดแหละ
ตกลงห้ามัดนะลูกอ่ะนี่จ้ะ
โห น่ากินจังเลย เดี๋ยวฉันแบ่งให้เธอนะบีม ทั้งหมดเท่าไหร่คะป้า
ทั้งหมด ห้าร้อยบาทจ้ะลูก
ฮะ
ฮะ
ห้าร้อย
ห้าร้อย
นี่ป้า ทำไมมันแพงจังอะป้าคิดผิดปะเนี่ย
โอ้ยไม่ผิดหรอกลูกมัดละร้อยห้ามัดก็ห้าร้อย
ป้า แบบนี้มันตั้งใจโกงกันชัดๆ
อ้าวหนูพูดอย่างนี้ก็สวยสิป้าโกงตรงไหนไม่ทราบจ๊ะ
หืมก็นี่ไง เล่นขายไม่บอกราคากันอย่างนี้ แถมยังจะยัดเยียดให้กันอีก
บีม ใจเย็นๆ คุยกันดีๆก็ได้
นี่แม่หนูหนูไม่ได้ซื้อจะเดือดร้อนแทนเขาทำไมฮะ
มันไม่ซื่อสัตย์ไงคะป้า เพื่อนหนูเขาก็รู้สึกเหมือนกัน แต่เขาแค่ไม่กล้าพูด ป้าอย่าเอาความเกรงใจ ความเห็นใจมาหากินกับคนอื่นเลยค่ะ
ทำมาพูดดีไม่มีเงินนะสิท่า
หืม
บีมไม่เอา
สรุปจะซื้อไหมถ้าไม่ซื้อก็อย่ามายืนเกะกะหน้าร้านฉัน
ใครเขาจะไปซื้อ ไม่มีใครเขาหลงกลป้าหรอก เมฆเอาคืนไป ไปได้แล้ว
พวกแต่งตัวดีแต่ไม่มีเงิน ข้าวต้มมัดจ้าข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยจ้า
นั่นมันข้าวต้มมัดนี่ วันนี้ไม่ได้กินข้าวเช้ามาด้วย หาอะไรรองท้องหน่อยดีกว่า
ข้าวต้มมัดจ้าข้าวต้มมัด
โห ข้าวต้มมัดน่ากินจังเลยนะคะป้า
โอ้ยไม่ใช่ว่าน่ากินอย่างเดียวนะหนูอร่อยด้วยช่วยอุดหนุนป้าหน่อยนะวันนี้ป้าขายไม่ดีเลย
ได้จ้ะป้า
นี่เดี๋ยวป้าให้ชิมอันนึง
อ๋อไม่เป็นไรจ้ะป้า
ไม่ต้องเกรงใจเดี๋ยวจะหาว่าป้าโม้มันอร่อยจริงๆเอานี่ กินเลยจ้ากินเลย
จ้ะ อืมอร่อยจริงๆด้วยจ้ะ
เห็นไหมล่ะป้าบอกแล้วเอากี่มัดดีละลูก
เอาสองมัดละกันจ้ะรวมมัดนี้ด้วยนะ
ได้ได้ลูกได้ นี่จ้ะสองมัดสองร้อยบาทถ้วน
ฮะ สองร้อยบาทเหรอจ๊ะ
ใช่จ้าของมันมีคุณภาพราคาก็จะสูงนิดนึง
เออคือ
ไม่พอเหรอจ๊ะเอาเพิ่มอีกสักมัดไหม
ไม่เอาแล้วจ้ะ ป้าจ๊ะหนูมีเงินติดตัวแค่ร้อยเดียวหนูเอามัดเดียวได้ไหมจ๊ะ
เอาเหรอไม่เป็นไรจ้ะสรุปเอามัดเดียวเนาะ
จ้ะ
หนึ่งร้อยจ้ะ
จ้ะ
ขอบใจนะจ๊ะ แล้วมาอุดหนุนใหม่นะจ๊ะ โอ้ยกำไรเหนาะเหนาะลงทุนไม่กี่บาทฉลาดจริงๆนะเรา <laughs> ข้าวต้มมัดจ้าข้าวต้มมัดข้าวต้มมัดอร่อยอร่อยจ้า
ยายป้าขายข้าวต้มมัดทำฉันหงุดหงิดจนไม่มีสมาธิทำงานเลยเนี่ย อายุก็ปูนนี้แล้วยังจะมาหัวหมอโกงคนอื่นเขาไปทั่วอีก
เอาเถอะนะบีม เราก็ไม่ได้เสียตังค์ให้เขาสักหน่อย ถึงคิดมากไป เธอก็ปวดหัวเปล่า
จ้า ก็เพราะเธอมองโลกในแง่ดีแบบนี้ไง ถ้าไม่มีฉันนะ เธอก็โดนยายป้านั่นโกงเงินไปแล้ว
ๆก็เพราะฉันมีเพื่อนอย่างเธอไง ฉันเลยไม่กลัว
แหม ปากหวานเลยนะ เน่งานที่เธอให้ฉันช่วยอะเสร็จแล้วนะ
อุ้ยเสร็จเร็วจังเลยอ่ะ ขอบใจนะเพื่อนรัก
เพื่อนรักบ้าบออะไรของแกล่ะ
เดี๋ยวมื้อนี้ฉันเลี้ยงเธอเองนะบีม
ไม่เป็นไร ฉันจ่ายเองได้
เอาน่าเลี้ยงตอบแทนเมื่อเช้าไง
อ่าตามใจ
อ้าว คุณบีม คุณมี่ จะออกไปทานข้าวข้างนอกกันเหรอคะ
ใช่แล้วเฟิร์น จะฝากซื้ออะไรไหม
ไม่เป็นไรค่ะคุณบีม ขอบคุณค่ะ
จ้า เอ๊ะ นี่มันข้าวต้มมัดนี่ เธอซื้อมาจากป้าที่ขายอยู่หน้าปากซอยเหรอ
อ๋อ ค่ะ
หืม ป้านี่ทำคนอื่นเขาเดือดร้อนไปหมด
บีม เธอจะไปไหน บีม จะไปไหนของเขานะ
มานี่เลยป้า ป้าตามหนูมานี่เลย
อะไรเนี่ยหนูจะพาป้าไปไหน
ก็จะพาป้าไปดูในสิ่งที่ป้าทำไงคะ ว่ามันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนขนาดไหน
เจ้าแม่ บ่ต้องเป็นห่วงน้องนะเจ้า น้องสบายดี แล้วแม่เราเจ้าเป็นจะไดพ่อง ดีละ น้องอยู่นี่แม่บ่ต้องเป็นห่วง กินดีอยู่ดีขนาด แม่นั่นน่ะดูแลตัวเก่าดีๆนะเจ้า เดี๋ยวหลังเลิกงานน้องโอนตังไปฮื้อ เจ้า
ป้า ป้ารู้ไหมว่าความเห็นแก่ตัวของป้า มันทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อนขนาดไหน
น้องแม่บ้านคนนั้นทำงานสารพัดอย่าง เหนื่อยแทบตายกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาท แล้วแบบนี้ป้ายังกล้าเอาเปรียบเขาอีกเหรอ
ป้าเข้าใจแล้วลูก นี่หนู
อ้าวป้า
นี่ป้าคืน
แต่หนูกินข้าวต้มมัดของป้าไปหมดแล้วนะคะ
<laughs> ยังจะมาเป็นห่วงป้าอีกนะ หนูนี่เป็นคนดีจริงๆเลย ไม่เป็นไรหรอกป้าเลี้ยง
จริงเหรอคะป้า ขอบคุณมากนะคะ
โอ้ยไม่ต้องขอบคุณลูกป้าต่างหากที่จะต้องขอโทษหนู ป้าผิดเองที่เห็นแก่ตัวขายของเกินราคา โดยไม่สนใจว่าคนอื่นจะเดือดร้อนหรือเปล่า
จ้ะป้า
เออ ต่อไปนี้ถ้าหนูอยากกินขนมไปร้านป้านะ ป้าจะให้กินฟรีถือเป็นการไถ่โทษ พวกหนูด้วยนะ
จ้ะป้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะป้า
จำไว้นะคะป้า อย่าหวังรวยทางลัดเลยค่ะ เพราะว่าเงินที่ได้จากการโกงมันอยู่กับเราไม่ได้นานหรอกค่ะ ใช่ไหมมี่
แถมมันยังส่งผลให้ชีวิตของป้ามีแต่ความทุกข์ด้วยนะคะ
จ้า ป้าจะจำไว้ลูก
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝัน